สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเผยเทคนิคการบัดกรีแบตลิเธียมฟอสเฟตของผมนะครับ โดยใช้หัวแร้งสองหัวนะครับ เป็นหัวแร้งราคาถูกนะครับร้อยกว่าบาทนะครับ วิธีของผมคือใช้กระดาษทรายนะครับ ลูบทำความสะอาดนะครับขั้วแบตให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใช้น้ำยาประสานนะครับ ทานิดหน่อยนะครับ ไม่ต้องใช้เยอะนะครับ ทาเหมือนลูบๆครับ ทาเหมือนการทำความสะอาดขั้วแบตนะครับ ผมก็จะตัดตะกั่วนะครับ เป็นเส้นเล็กๆนะครับ ขั้วลบผมใช้ประมาณเซนหนึ่งนะครับ หนึ่งเซน วางลงไปนะครับ ขั้วบวกก็จะประมาณ เจ็ดมิลถึงหนึ่งเซนแล้วแต่นะครับ ต้องลองดูนะครับ ว่าใครชอบพอกหนาพอกบางแล้วแต่เลยนะครับ วางครบแล้วนะครับ ผมก็จะทำการกดหัวแร้งบัดกรีแช่ไว้นะครับ ทั้งสองตัวนะครับ ให้ร้อนนะครับ เอามาแตะกันนะครับ แล้วก็ผมจะแตะลงไปที่ขั้วแบตพร้อมกันเลยนะครับ โอเคนะครับ หนึ่งเรียบร้อยครับ ก้อนที่สอง โอเคครับ ก้อนที่สาม ก้อนที่สี่นะครับ ขั้วลบจะ ทำยากกว่านิดนึงนะครับ ก็ระวังด้วยนะครับ เวลาทำมันจะมีเสียงเดือดข้างในนะครับ กะเวลาให้ถูกครับ บางทีมันอันตรายนะครับ เผื่อมันแตก นี่นะครับ บัดกรีติดง่ายดายนะครับ จากนี้ก็นำสายไฟซองแดงมาบัดกรีต่อได้ง่ายๆนะครับ เพราะว่ามันติดขั้วแบตแล้วนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ